นายทหารระดับผู้บัญชาการภาคอินโด-แปซิฟิกสหรัฐและยุทธบริเวณของจีน หารือผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ขณะสองมหาอำนาจพยายามฟื้นสัมพันธ์ทางทหารเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง พลเรือเอกซามูเอล ปาปาโร ผู้บัญชาการกองบัญชาการสหรัฐภาคอินโด-แปซิฟิก ได้พูดคุยกับพลเอกอู ย่าหนาน ผู้บัญชาการยุทธบริเวณภาคใต้ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบในทะเลจีนใต้ ที่จีนอ้างกรรมสิทธิ์เมื่อคืนวันจันทร์ที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา นับเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผู้บัญชาการระดับภาคของสองมหาอำนาจได้สนทนากันอย่างเป็นทางการ กระทรวงกลาโหมจีนยืนยันเรื่องการพูดคุยกัน พร้อมระบุว่าสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนมุมมองเชิงลึกเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ด้านทำเนียบขาวระบุว่าสองฝ่ายหารือกันอย่างสร้างสรรค์ เคารพกันและกัน ผู้บัญชาการทหารทั้งสองคนต่างก็ยังใหม่กับตำแหน่งนี้ นายพลปาปาโรเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเมื่อเดือนพฤษภาคม ส่วนนายพลอูได้รับแต่งตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนตัดการติดต่อทางทหารกับสหรัฐนับตั้งแต่แนนซี่ เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเดโมแครตเดินทางเยือนไต้หวันในเดือนสิงหาคม 2565 ทำให้จีนไม่พอใจอย่างรุนแรง การรื้อฟื้นติดต่อระหว่างสองกองทัพเป็นเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งของประธานาธิบดีไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เห็นพ้องกัน หลังจากทั้งสองประชุมสุดยอดที่ซานฟรานซิสโกในเดือนพฤศจิกายน 2566 นับแต่นั้นมาลอยออสติน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐได้พูดคุยทางโทรศัพท์และพบปะกับรัฐมนตรีกลาโหมของจีนด้วยตนเอง ส่วนคิวซีบราวน์ประธานเสนาธิการร่วมสหรัฐได้พบปะพูดคุยกับฝ่ายจีนเช่นกัน แต่สถานการณ์ในภูมิภาคนี้เป็นเรื่องที่สหรัฐกังวล กองบัญชาการทหารสหรัฐภาคอินโด-แปซิฟิกรับผิดชอบพื้นที่ทะเลจีนใต้และช่องแคบไต้หวัน และพลเรือเอกจอห์น อาคิลิโน ผู้บัญชาการคนก่อน ต้องการหารือกับผู้บัญชาการยุทธบริเวณภาคใต้และตะวันออกของจีน ซึ่งรับผิดชอบช่องแคบไต้หวันมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมา แต่จีนเมินเฉย ทั้งนี้นายพลปาปาโรได้เน้นย้ำความสำคัญในการสานต่อพูดคุยกับนายพลอูและผู้บัญชาการยุทธบริเวณอื่นของจีนอีก 4 ภาค เพื่อลดความเสี่ยงการตีความหรือคำนวณผิดพลาด อย่างไรก็ดีโอกาสนี้นายพลสหรัฐได้ขอจีนปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศและทบทวนยุทธวิธีที่อันตรายขู่เข็นและอาจทำให้เกิดสถานการณ์ในทะเลจีนใต้และบริเวณอื่นๆลุกลามบานปลาย หลังจากมีเหตุกระทบกระทั่งหลายครั้งระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นพันธมิตรสหรัฐในทะเลจีนใต้ โดยการที่เรือจีนฉีดน้ำแรงสูงใส่เรือฟิลิปปินส์หรือพุ่งชน